ก้าวนำบุญ อ้าปากค้างสตูดิโอ ขอบคุณครับสปอนเซอร์ ใครอยากจะสนับสนุนเราหรือสปอน
จ้ะ
ใช่แล้ว
เซอร์เราเข้าไปติดตามให้หมดทุกคนเลย
ถูกต้องค่ะ
โอ้โหดีมาก
ติดตามแล้วก็ต้องอุดหนุนสินค้าเราด้วย
อุดหนุนด้วย
ๆใช่แล้ว
ไม่ใช่ติดสินค้าของสปอนเซอร์เรา
จ้า
ถูกต้องครับไปกดไลค์กดแชร์ก้าวนำบุญเป็นต้นครับ
อ่าอย่างเช่นเจ้านี้เลย ก้าวนำบุญนะฮะเขาจะเป็นตัวแทนในการทำบุญ
อ๋อ
อย่างสมมติว่าคุณอยู่ประเทศไทย
ค่ะ
ครับผม
คุณอยากทำบุญฮ่องกง
อ่ะ
ครับผม
อ่าอยาก
ก็มันจะไปยังไงล่ะ
ไปไม่ได้ค่าตั๋วก็แพง
อ่า โหแพง
เออ
เออไปก็ไม่รู้จะเข้าได้หรือเปล่าเดี๋ยวนี้ฮ่องกงก็เข้ายาก
ก็ไปทำบุญเดียว ใช่ ถูก
ใช่
เออเพราะนั้นนะก้าวนำบุญเขาพาคุณไปทำบุญถึงฮ่องกงเลย
ต้องแล้วครับ
เออเริ่มตรงนี้
อ่าฝากไปทำบุญใครอยากจะทำบุญแบบนี้โดยที่ไม่มีเวลาเข้าไปเลยฮะที่เพจก้าวนำบุญครับผม
นำบุญครับผม
ขอขอบคุณอ้าปากค้างสตูดิโอค่ะ
อยากจะได้คอนเทนต์ดีๆนะฮะหรืออยากจะทำวิดีโอ
ใช่แล้วครับ
presentation
จ้ะ
ใช่แล้ว
หรืออยากจะทำโฆษณา
อืม
นึกถึงอ้าปากค้างสตูดิโอเลยเพราะว่าเขามีทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณหมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเขียนบทเรื่องของการตลาดเรื่องของกล้องเรื่อง
ใช่
วางแผน production ทั้งหมด
ของบท ทุกอย่างเพราะฉะนั้นคุณจะง่ายมากๆเมื่อโทรมาหาเราอ้าปากค้างสตู
ใช่
ถูกต้องค่ะ
ดิโอโทรหาผมเลยคุยกันได้ง่ายๆโทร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 เดี๋ยวมาถึงตรงนี้นะ
ครับ
ซึ่งก่อนที่เราจะไปหาตรงพื้นที่ของพันเอกอิทธิ
ครับ
ย้อนกลับไปนิดเดียว
ใช่ครับ
พอดีคุณอาอยากให้มาดูตรงนี้ตรงนี้คือจุดที่จีน ทางจีนห่อเผา
ก็จีนห่อเนี่ยเวลาจีนห่อเนี่ย
ครับ
เสียชีวิตโดนปืนโดนลูกระเบิดเนี่ยเขาเสียเนี่ย
ครับ
เขาจะไม่เอาศพไปบ้านเขาจะมาเผานี่เลย
อ๋อเหรอ
ตายกี่คนก็มาเผาเนี่ย ที่ผมเห็นกอง
อ๋อฐานอยู่นี่
ใช่ผมเห็นกองฟืนที่ไอ้เขาเผาเนี่ย
ครับ
ไม่ต่ำกว่ายี่สิบกว่า ไอ้กอง
ยี่สิบกอง
อืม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 เขาตอนเนี้ยเขามีความรู้สึกต้องการอะไร
ครับ
หนูไม่รู้นะว่าอันนี้สิ่งที่พูดไปแล้วมันจะ มีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าแต่คือหนูรู้สึกแค่ว่าเหมือนเราฝั่งเราหมายถึงฝั่งไทยอะค่ะ
อืม ครับ
เคยได้ไปสัญญาหรือไปบอกอะไรกับเขาไว้ไหม
อู้อันนี้
เกี่ยวกับเรื่อง เรื่องที่จะให้เขามาช่วยหรือให้มาเป็นกำลังเสริมของเราหรือกำลังหลักแทนเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เราปรากฏว่าพอเขาทำสำเร็จแล้วมันไม่มีการตอบแทนกลับคืนไปอะค่ะหมายถึงว่าเขาไม่ได้ในสิ่งที่เขา ทำการตกลงสัญญาไว้ตั้งแต่ตอนแรกอะ
คุณกำลังจะบอกว่าเราอาจจะมีการผิดสัญญาบ้าง
ใช่เรื่องอะไรไม่รู้
อันนี้ผมขออภัยนะถ้าสมมติว่า
เออใช่
มาฟังแล้วแบบว่าเฮ้ยรายการนี้นำเสนออะไรวะ
เออใช่ คือบอกว่าเราก็สื่อสารตามอันนี้เฉยๆใช่ค่ะ
อันนี้ผมพูดถึง สิ่งที่คุณออฟสื่อสาร แต่ผมเอาสิ่งที่เป็นเรื่องจริงดีกว่า มีลักษณะอะไรแบบนั้นไหมฮะคุณอา เอาพอพูดได้แล้วผมไม่โดนจับนะคุณอานะ
เออเรื่องนั้นผมก็ไม่ทราบเนาะพวกผมก็อยู่ฝ่ายรัฐบาลพวกผมก็มี
อืมอืม ครับ
รอแต่คำสั่งของผู้บังคับบัญชาเขาสั่งเราไปไหนไปที่นั่น
อืม ครับ
แต่เรามีอยู่หลายๆหน่วยงานมาอยู่นี่แล้วก็ไม่กล้าถามใคร
ว่าตกลงอะไรกันไว้
ไม่เคยถามแล้วก็ทางทหารก็ เคยมาบอกว่า ถ้าหลังจากบ้านเมืองสงบแล้วเขาจะมาจัดที่ให้ทำกินเขาจะออกเอกสารสิทธิ์ให้ถูกต้องตามกฎหมายเขาก็เคยพูดอย่างนี้แต่ป่านนี้ยังไม่ได้อะไรเลย
ครับ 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 อ๋อ
แต่มีแต่มือเปล่า
อ๋อ อันนี้ผมขออภัยด้วยแล้วกัน ถ้าไปโดนใครหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงจากคุณอา
ใช่ครับผมสามารถรู้ชื่อแล้วก็คนที่มารับป่าพวกผมรู้ชื่อ
ใจเย็นครับคุณอา คุณอาใจเย็นครับ สัมผัสอะไรได้บ้าง
ของหนูว่าหนูสัมผัสได้ตอนที่ลงมา
อืม
ลงมาโดยที่ไม่ได้
ระหว่างทาง
ระหว่างทางโดยที่ไม่ได้รู้สึกว่ามันฝั่งไหนยังไงนะคะแต่รู้สึกว่าเมื่อก่อนมันคือลูกเดียวกันมันคือก้อนเดียวกันเนี่ยแหละไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวกับถนน
อืม อ่า
แล้วเขาอยู่กันบนนั้นส่วนใหญ่ที่เขาจะตกค้างสำหรับจีนห่อที่หนูเห็น
อืม อืม
และรับรู้ก็คือข้างบนเนิน
อืม
ใช่ใช่ใช่
เนินตรงนู้นหมดเลยซึ่งตรงเนี้ย
รอคุณอา ตกค้างคือ
ตอนตอนที่เขาขึ้นไป ไอ้ ยึดยอดเขาค้อเนี่ยก็จะเสียอยู่ข้างบนเป็นจำนวนมากนี่
อืม อ๋อตรงนั้น
เราไม่ได้เอาศพเขาลงมาเผานะอันนั้นก็คือไม่ได้
อืม
อ่า
โดนเก็บมา
อืม
ยุ่ยไปตามอากาศ
สงสัย
อืม
คือภาพที่หนูเห็นน่ะพี่นึกถึงภาพคนตายแล้วตายมาอย่างต่ำแปดเก้าวันแล้วมันเริ่มผุผุด
เริ่ม
เริ่มพองมันมีสภาพที่เริ่ม
ทอง
เนื้อแตกออกจากกันแล้วของเหลวข้างในเริ่มกระจายออกมา
อืม ปริออกมา
ผ่านเสื้อผ้าที่เสื้อผ้าก็เริ่มปริเพราะว่า
อืม ครับ
มันมันมันอืดขึ้นเยอะมากๆอะค่ะแต่ว่าสภาพที่เห็นก็คือบางคนก็ใส่ชุดของเขาบางคนก็ใส่เสื้อของทหารไทยแต่เฉพาะเสื้อนะคะ
อือฮึ อืมอืม อืมอืม
แล้วก็ถือปืนคู่กายไม่ให้ห่างตัวเลย
อืม
ในจิตมีแต่ความคิดที่วนเวียนอยู่กับความกลัวและอาฆาตอยากกลับบ้าน
อยากกลับบ้าน
แต่ก็ไม่ได้อยากจะกลับจริงๆเท่าไหร่ขนาดนั้น
อ่าฮะ
แต่มีความรู้สึก อยากชนะอยากเอาคืนกูต้องกลับไปกูต้องกลับไปแต่คำว่ากูต้องกลับไปเนี่ยส้มไม่รู้ว่ากลับไปรบ
อืม
หรือว่ากลับไปไหนทุกคนไม่ได้สนใจอะไรเขาเลยทั้งที่เขาอะมองว่าเขาคือแบบอนุชนคนรุ่นหลังนะเขาคือคนที่แบบ
อืม
อยู่ในสมรภูมิเขาคือคนที่เสียสละเขาคือคนที่เสียมากกว่าใครๆที่นั่งรออยู่ข้างล่างแต่ทำไม
อืม ครับ อืม
ทำไมอะนี่คือสิ่งที่เขาได้รับ
ในในความเป็นการสู้รบผมมองงี้ คือเขาเขาก็ เสียสละอยู่แล้ว ตั้งแต่เริ่มต้นที่จะรู้ว่าจะต้องเข้ามาทำอะไร คราวนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าณเวลาเนี้ยเราอยากจะให้เขาเนี่ยที่เขาเผาไปแล้วนะ เขาก็ยังติดอยู่ตรงนี้อยู่
คือมันมันติดโดยโดยพื้นฐานอยู่แล้วพี่เจ เพราะว่าอย่างที่เราคุยกันอยู่เสมอว่าเมื่อดวงจิตก่อนตายอ่ะ
อืม อืม
มันเป็นจิตที่เบา
อืม
จิตที่เบาคือมันชักจูงไปทางไหนก็ได้
อืม
ในระหว่างนั้นถ้าได้ยินเสียงธรรมชาติอย่างที่เราคุยกันเสมอได้ยินเสียงธรรมชาตินกร้องนู่นนี่นั่นพวกจิตเหล่านี้ก็จะไปเกิดเป็นเดรัจฉาน
อืม อืม อืม
แต่ถ้าจิตระหว่างนั้นได้ยินเสียงบึ้มบั้มบึ้มบั้มเจ็บปวดทรมาน
อืม
ส่วนใหญ่พวกนี้จะยึดติด ก็เป็นอสุรกาย
กับพื้นที่
กับพื้นที่กับสถานการณ์นั้น
ซึ่งณตรงนี้เนี่ยที่เราสื่อสารกันได้อยู่ แล้วก็ที่คุณอาบอกว่าตรงนี้เป็นจุดที่มาเผากัน ฐานทัพก็อยู่ด้านนี้ ฐานก็อยู่ด้านนี้
ใช่ครับ
คราวนี้ดวงวิญญาณตอนนี้ระหว่างที่เราพูด
ไม่มีใครเข้าเลย
ไม่โอ้ยจริงอะ
เขาไม่รู้ไง
เหรอ
เขาไม่รู้ว่ามันคืออะไร
สิ่งสิ่งที่พระอาจารย์ใส่มามันคือพุทธคุณเนาะใช้ใช้คำนี้ได้ไหมมันมันคือการบริกรรม
อ่า
คาถาซึ่งเหล่านี้ค่ะเขาเป็นดวงวิญญาณที่โลกของเขาที่เขาอยู่อ่ะเหมือนเขา มีผ้าปิดมีมีเมฆหมอกบังตา
อืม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 
เขาไม่สามารถ
มองเห็นเขามองไม่เห็นแสงสว่าง เขาไม่เข้าเลยเหรอเฮ้ย
คือถ้า ถ้าในมุมผมผมมองอย่างนี้ถ้าสมมติว่าในกรณีเราจะให้เข้าใช่ไหม
อ่า อืม
อาจจะต้องให้ออฟให้คุณส้ม
อืม
อาจจะ ตั้งกระแสจิต
ค่ะ
อืม
คุย
อืม
อ่า
ตั้งจิตโดยโดยเขาเรียกโทรจิตอะ
ครับ อืม
อ่า
คุยเคลียร์ก่อนว่าอันเนี้ยคือแบบนี้อันนี้คือเหตุผลเหมือนเรา
อืม
แนะนำให้รู้จัก
แนะนำให้รู้จักว่าเราเป็นใครในกอในขอในคอกำลังจะทำอะไร
ครับ อืม
Present
เพื่อให้เขารู้เพราะอยู่ดีมาถึงปุ๊บกวดกันปุ๊บเลยเนี่ย
อืม
ไม่ส่งผล
คือหลักๆเลยเนี่ยคือต้องปรับพื้นฐานนั่นก่อน
ถูก
ต้องบอกว่าอันนี้ไม่ได้สิ่งที่เราคิดเองนะ
อืม
ในสมัยพุทธกาลพุทธองค์เวลาเทศเนี่ยพุทธองค์จะเริ่มด้วยอนุบุพพีกถา
ครับ อืม อืม
อนุบุพพีกถาว่าด้วยเรื่องศีลสมาธิปัญญา
อืม
เกลี่ยพื้นฐานสติปัญญาก่อน
ครับ
พอเกลี่ยได้ปุ๊บท่านค่อยเทศเรื่องกอไก่ขอไข่ขอขวดขอควาย
อืม
คนก็จะรับรู้แล้วก็ บรรลุมรรคผลกันไป
อ่าโอเคถ้างั้นเดี๋ยวคุณอ๊อฟ
เนี่ยแหละเป็นอย่างนั้น อืม
น้องส้มเป็นหน้าที่ของหนูสองคนแล้วและเดี๋ยวพี่จะกรวดน้ำร่วมไปด้วย
หลังจากเสร็จสิ้นพิธีตรงนี้ จุดต่อไปก็จะเป็นการสื่อสารณจุดที่พันเอกอิทธิได้เสียชีวิตลงครับ
ตอนนี้เรากำลังหาจุดนะซึ่งคุยไปคุยมาคุณอาบอกน่าจะอยู่แถวๆนี้
หนูว่าไปอีก
ใช่แต่แต่หนูก็รู้สึก
เพราะว่าเพราะว่า ทางเมื่อก่อนเนาะคุณอาเนาะเมื่อก่อนตรงนี้ทำถนนไปด้วย
เป็นทางดิน
สมัยนั้นใช่ไหมคุณอา
เอ่อ รถแทรกเตอร์ปรับ
ทางถนนด้วยแล้วก็ยิงกันไปด้วย
อ่าอ่า ทำถนนด้วยยิงกันไปด้วย
ถ้าเอาแทรกเตอร์ขึ้นไงเอาแทรกเตอร์ขึ้นมาอย่างเงี้ย
เออ ก็เลย จำร่องรอยเก่าไม่ค่อยได้เ
location ไม่ได้
ใช่
ออ
location มันเปลี่ยน
เอาสมมติผมถามคนเห็นผีอย่างเงี้ยคุณสามารถสืบแล้วเห็นคุณอาไหม
ก็ไปทางนู้นก็หนูเลยก็เลยขึ้นเดินขึ้นรถไป
ไปอีก ไปอีกไปอีก
เอาทางที่ผม
ประมาณไม่ถึงห้าร้อยเมตรเนาะ
ก็ไปนิด
เนี่ย
หน้านิด
เดียวเดี๋ยวน่าจะน่า
ประมาณป้าย
เดียว
เออ
จะพ้น
ป้ายสีส้มเลยนะ
น่าจะพ้นพ้นอะไรนะหุบหุบลงไปอ่ะลงเนินไปอ่ะ
พ้นพ้นพ้นลงเนินไปนิดนึงเออใช่ลงหุบไปนิดนึง
เออ คง คงจะใช่อย่างนั้น
ตอนนี้เราก็เดินมาประมาณเกือบ ห้าร้อยเมตรนะจากจุดเมื่อกี้นี้นะฮะซึ่งสื่อสารกันมาว่าสรุปอยู่แถวนี้เหรอ
ใช่ก็คือ
ใช่พี่
ถ้าถ้าหนูเห็นก็คือน่าจะช่วงตรงเนี้ยประมาณรัศมีแถวๆนี้แต่ว่าจะขยับขึ้นไปข้างบนหน่อยนึงก็คือ
อ่า อืม
ใช่
เป็นเข้าไปในพื้นที่เขาหน่อย
แบบประมาณห้าถึงหกตารางเมตรแอเรียเป็นวงกลมประมาณแถวเนี้ยค่ะ
อ่า
อ่าก็คือเราเราเราไม่ได้เจาะจงว่าเป็นที่ตรงไหนเพราะว่าเดี๋ยวเจ้าของที่จะมาว่าเราเอาแต่อยู่บริเวณแถวแถวนี้
ที่ตรงไหน ใช่ค่ะ
ถอยออกไปประมาณเนี่ยห้าเมตรสิบเมตรนี่แหละ
อืม อ่าประมาณนั้น
อ่าฮะแต่ระหว่างที่เราสื่อสารได้ใช่ไหม
ได้ค่ะ
ท่านว่าไงบ้าง
คือจริงๆท่านสื่อสารมาตลอดว่าเอออยากไปแล้วอยาก คืออยากอยู่ไหม
อืม
อยากอยู่เป็นขวัญกำลังใจแต่ทีนี้คือมันไม่จำเป็นต้องใช้ขวัญและกำลังใจนั้นแล้วนึกออกไหมคะ
อืม
ก็คือถ้าแค่แบบภารกิจมันมันจบ เขาไม่ใช้คำว่าสำเร็จนะ
อืม
เขาใช้คำว่าภารกิจมันจบ
อืม
เพราะฉะนั้นเขาก็อยากกลับไปหาครอบครัวเขาแล้วหนูก็เลยถามว่าทำไมไม่ไปล่ะก็นี่ก็ไปได้นะก็คือเนี่ยก็พร้อมไปก็ไปสิอะไรเงี้ย
อืม ครับ
เขาบอกมันยังติดอยู่อย่างหนึ่ง เขาบอกว่าเขาเองยังเป็น เขาเองอ่ะยังเป็นลูกผู้ชายพอก็นี่มาสัญญาไว้แล้วมันยังทำไม่ได้เขาก็ยัง
หมายถึงยังไงสัญญาทำไม่ได้
ก็ต้องเอาตัวเองแบบ ไม่รู้ความหมายของเขาแต่คือหนูเข้าใจว่า ในเมื่อสัญญาแล้วอ่ะ เรายังให้เขาไม่ได้อ่ะ
อืม
เขาก็พร้อมจะเป็นตัวเป็นเพื่อนนะเหมือนตัวประกันอยู่ที่นี่อ่ะก่อน
โอเคผมเข้าใจความหมายนั้นคุณอาเข้าใจความหมายนี้นะ
เออ
โอเค
ประมาณนั้นค่ะ
ผมผมพยายามจะพูดให้ไม่กระทบฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอยู่ซึ่งมีเรื่องของการสัญญสัญญาอยู่แล้วท่านก็เหมือนโอเคฉันเป็นเหมือนตัวประกันไว้
ถูกต้อง ผู้หลักผู้ใหญ่อ่าประมาณนั้น
ถ้ายังไม่สำเร็จฉันก็จะไม่ไป
ใช่เพราะเขาใช้คำว่าภารกิจจบ
ก็อย่างที่บอกไปว่า
ครับ
เห็นหน้าผู้หญิงคนนึงกลมๆมนๆแล้วก็ผมยาวประมาณนี้
อืม อืม
สีน้ำตาลเข้มกับเด็กเบบีน่า
ครับ อืม
น่าจะสองสองสามขวบไม่เกินนี้อะค่ะหรืออ่อนกว่านั้นณเวลานั้น
ณเวลานั้นนะ อืม
ที่เขาจำได้เป็นภาพจำที่เขาสื่อมา
ครับ
เด็กเนี่ยผิวเดียวกับกับ ไม่แน่ใจคือผิวออกเหลืองน่าจะใกล้เคียงกับเขา
อือฮึ ครับ
แล้วก็ตัวเขาเองอ่ะหนูมองว่าจริงๆเขาเขาแค่คล้ำแดดเขาคิดถึงและ ทดเวลาทุกวันเหมือนนับถอยหลังทุกวันอะตอนที่มีชีวิตอยู่นะจะได้กลับเมื่อไหร่จะได้กลับเมื่อไหร่จะได้กลับเมื่อไหร่ใช่
ครับ กี่วันแล้วกี่วันแล้ว อือฮึ
จะได้กลับเมื่อไหร่จะได้กลับเมื่อไหร่จะได้กลับเมื่อไหร่คิดถึงจังเลยคิดถึงจังเลยแล้ว
ครับ อืม
เขาไม่ได้เตรียมตัวหรือคิดหรอกว่าจะเป็นเขาที่มันต้องมาจบชีวิตที่นี่อะค่ะ
อืม
เรามาในวันนี้ก็คือเป็นภารกิจที่ปลดปล่อยบางคนก็อาจจะสงสัยผู้ชมอาจจะสงสัยว่าอ้าวแล้วญาติที่ทำบุญกระดูกให้ทำบุญนู่นนี่นั่นให้ไม่ได้เหรอ
อืม
เขาได้แต่เขาบอกไงได้บุญ
อืม อืม
แต่ไม่ได้รับการปลดปล่อย
ยังติดอยู่ในในวัฏสงสารของท่าน
เหมือนให้ข้าวให้น้ำค่ะแต่ไม่ได้ให้
อ่าฮะ
อืม
กุญแจอ่ะ
อืม
อืม
ก็เข้าบ้านไม่ได้หรือก็ออกจากประตูนั้นไม่ได้
ใช่ ถูกต้อง
ใช่
ถ้าสมมติเรามาถึงจุดนี้ที่ท่านสื่อสารมาอย่างเงี้ย ท่านพร้อมจะไปไหม
จริงๆอ่ะท่านตามเรามาตลอด
อืม
อืมท่านแค่จะมาบอกใช่ว่าเอออยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืมฮึ
ไม่งั้นหนูก็ไม่รู้หรอกว่าอยู่ตรงนี้ใครจะไม่รู้ว่าอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
อืมฮึ โอเคนั่นแปลว่าท่านพร้อมไปเนาะตรงนี้เนี่ยก็คือ ดวงวิญญาณไหนที่อยากจะไปแล้วไปปลดปล่อยแล้วไปสู่ภพภูมิของแต่ละตน ก็ตามมาที่น้องออฟเลย
จะทำลูกแก้ว
ที่นี่ ลูกแก้วของพระอาจารย์นะเดี๋ยวไปด้วยกันอย่างเงี้ยท่านมีอะไรอยากจะพูดกับ กองเซ้งไหม
ขอบคุณมากๆที่หลายคน ทอดทิ้งบ้านทอดทิ้งครอบครัวทอดทิ้งชีวิตตัวเอง มาเป็นใครก็ไม่รู้ อยู่ที่นี่ แล้ว พวกเขาที่เสียสละทั้งหลายไม่ว่าจะตายหรือไม่ตายไม่เคยได้กลับบ้านจริงๆเลย บางคนที่กลับไปที่บ้านก็ก็อยู่ที่บ้านไม่ได้ อย่างวันนี้คุณอาพูดคุณอาพูดด้วยความจำได้มันมีเหตุการณ์ที่เราไปอยู่ตรงนั้นมันภูมิใจแต่ว่าสิ่งที่ท่านสื่อมาท่านบอกว่ามันไม่ใช่ความภูมิใจนะในจริงๆโดยเนื้อแท้มันเป็นความเจ็บปวดมากๆที่สาหัส
อืม
ความจำเป็น
คุณอาว่าไง
ก็เวลาเรามาลบเนี่ย ไม่รู้ว่า ใครจะอยู่ใครจะตายยังไม่รู้
อืม
เสี่ยงมาเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองเท่านั้นเองเราไม่คิดว่า ครอบครัวของเราจะอยู่เป็นยังไง
อืม
ได้อย่างที่ผมเคยบอกแล้วรุ่นน้องของผมเนี่ย เราอยู่ด้วยกันอย่างเนี้ยระเบิดตุ้มขึ้นมา
หายหมด
หายไปหนึ่งหรือสองแล้ว
อืมจริงๆผมเคยผมเคยสัมภาษณ์ พี่พี่ฤทัยซึ่งก็เป็นฝ่ายคอมมิวนิสต์ทั้งสองฝ่ายมีมุมมองของตัวเอง
ใช่
ทางฝั่งเราทางฝั่งรัฐบาล
ครับ
เสียชีวิต ก็เสียใจทางฝั่งรัฐบาลทางคอมมิวนิสต์เสียชีวิต
เขาก็เสียใจ
ใช่
เขาก็เสียใจทางฝั่งเขาเพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย
ใช่ครับ
ไม่เห็นมีใครได้สักคนนึงอ่ะ
ไม่มีอะไรได้เลย
ไม่ได้เลยเสียทั้งเสียทั้งสองฝ่าย
มีแต่เสียกับเสีย อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเก็บอดีต ประวัติศาสตร์เนี้ยไว้เป็นบทเรียนเนาะอ่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะ
ใช่
คือวันนี้เนี่ยคนที่จะปลดปล่อยเนี่ยก็คือพระอาจารย์เทวินซึ่งพระอาจารย์เทวินเนี่ยอยู่เชียงใหม่ เชียงใหม่อยู่เชียงรายแล้วตัว ทาง
พันเอกอิทธิ
ท่านพันเอกอิทธิเนี่ยอยู่ที่
เชียงราย
เชียงเชียงรายเชียงใหม่เชียงใหม่มั้ง
น่าจะมีบางสิ่งบางอย่างกับทางพระอาจารย์ด้วยที่ทำไมถึงพระอาจารย์นี่มาถึงเพชรบูรณ์แล้วมาปลดปล่อยให้ที่นี่อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันดีกว่าครับ
ครับ